สวัสดีครับเพื่อนๆตอนนี้ผมโอ้ยฝนตกตอนนี้ผมกำลัง ขนอ้อยออกจากสวนนะครับ แปลงที่สองนะครับนู่น รถเข้าไม่ได้นะครับเนื่องจากว่า ทาง ทางด้านหนึ่งขาดนะครับอีกทางด้านหนึ่งก็เป็นหล่มนะครับ ก็คือเป็นขี้โคลนนั้นพายุเข้าสี่วันแล้ว ฝนยังตกไม่หยุดนะครับ ก็เลยต้องใช้ รถ ไถเดินตามนะครับ ใส่พ่วงอีแท็กนะก็ ลากอ้อยออกจาก สวนนะครับ ก็ให้ พี่นะครับพี่ พี่ญาติๆกันนะครับ ขน ออกให้นะฮะ ตอนนี้ก็ แกไปเอาหมวกอยู่ฮะแวะเถียงก่อน นะครับ ตรงนี้มันได้อยู่ฮะแต่ว่า ทางหน้านู้นน่ะ มันเละครับเละมาก เละเลย โอ้แล้วก็ไปแรงเลย เดินตามไม่ทันแล้วเนี่ย เดี๋ยวถอดบูทถอดบูท ถอดบูทถึงจะเดินตามทัน อืม นั่งไปข้างบนไม่ได้ครับเต็ม <laughs> อันนี้แปลงแรกผมนะเนี่ย อันนี้เป็นอ้อยตอนะครับ จะเป็นอ้อยตอตอแรกนะเขาเรียกอ้อยตอแรกนะครับ อันนี้หญ้า อันนี้มัน ทำขนมนะครับ ตะไคร้หอมและยุง อันนี้ต้นกล้าอ้อยหลากหลายพันธุ์ที่ผมเพาะไว้ นี่ก็สีสำโรงนะครับ โอ้อ้ายไม่รอเลยอ้าย โอ้อ้ายไม่รอเลย <laughs> ฝนตกนะครับ สี่วันแล้วไม่หยุดเลย เละครับ อันนี้พื้นที่ของลุงนะครับลุงปลูก พืชพันธุ์หลายอย่างนะครับแต่โดนน้ำท่วมไปรอบนึงแล้ว ตอนนี้กำลังปลูกใหม่ครับตอนนี้กำลังปลูกพริก ตอนแรกปลูกมะละกอกับมะเขือเทศนะครับ เรียบร้อยไปแล้ว อันนี้รอบที่สองไม่รู้จะรอดหรือเปล่า ฝนตก อ่ามันมีมรสุมเข้า หลายลูกนะฮะ โอ้เดี๋ยวต้องวิ่งตามไปแล้ว อ้ายไม่รอเลย อ้ายไม่รอเลย เดี๋ยวไม่ได้ถ่าย <laughs> นั่นนั่นแกชะลอแกชะลอแล้ว แกใส่เกียร์สโลว์แล้ว ไปครับไป นู่นครับรถผมจอดอยู่นู่นขาวๆเห็นไหม นี่แหละตรงนี้แหละที่มันเละ นี่คืออุปสรรค อ๋อ กลัวมันลื่นอะ มันเคยติดลม ไม่เสี่ยงดีกว่า ใช้รถลากเอานะ มันจะมีทางในทาง นี่ครับทาง ถ้ามันทุกออกมานี่มีสิทธิ์ ไม่ใช่มีสิทธิ์หรอก น่าจะน่าจะติดลมอะ เพราะฉะนั้น เพื่อความชัวร์ครับเอารถไถเดินตามลาก พอดีพี่คนนึงสั่งผมสามร้อยโลไงแล้วผมก็จะตัดคันของผมด้วยเพราะฉะนั้นมันต้องตัดสักสี่ร้อยโลอย่างเงี้ย ก็เลย ต้อง ใช้รถลากนะครับ ถ้าผมตัดมาสองมัดเนี่ยผมก็ แบกเดินแบกมาได้อะไรอย่างเงี้ย แต่นี่มันปริมาณมากไม่ไหวนะครับอู้แปลงอ้อยนะ กลางจอนะครับแปลงอ้อย เนี่ยมันเละอย่างเงี้ยเลย เนี่ย ลงแค่ตรงนี้ก็น่าจะ ติดแล้วมั้งเนี่ย ไม่มีข้ออ้างครับเราต้องลงทุนเพิ่ม จ้างรถมาขนนะ จ้างพี่แกมาขน แต่ลูกค้าต้องมีอ้อยคั้นไง ลูกค้าเขาต้องการอ้อยที่จะคั้นนะครับเราก็ต้อง ทำทุกวิถีทางเพื่อที่จะเอาอ้อยไปส่งให้ได้นะ เพราะว่าผมตัดเนี่ยผมก็ลุยน้ำตัดนะแล้วก็ ลุยแบกออกมา ที่ป่ายางแล้วก็ต้องลุย เอารถลากออกมาอีกนะฮะ ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ แล้วผมจะเอา อ้อยทยอยขึ้นรถนะครับ แล้วอ้อยทยอยขึ้นรถอีก ตาช่างมา ปล่อยมาแล้วครับ กล้องไม่นิ่งนะครับเพราะว่า เหนื่อยครับ <laughs> วิ่งตามมา ถอยมาแล้วครับเดี๋ยวจะมาทยอยขึ้นรถ โอ้ เอาได้โอเค โอเคครับเดี๋ยวขนขึ้นรถกันนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ ฮะ
ไปทางไง
มันมันมันเป็นตาช่างยี่สิบโลผมว่าจะซื้อใหม่อยู่อันนี้มันยี่สิบโล
หกสิบโลหันแต่ทางทางหมกเขียเทศ
อยู่ไหน
นี่เงี้ย
กี่กิโลนะ
หกสิบ
โอ้ <laughs> หกสิบใช้ยังใช้ได้อยู่ไหมเนี่ย
ไปได้
หรอ
เออ
สนิมยังไม่ขึ้นป่ะ
บ่ได้ใส่ยังหรอกยัน
โอ้อันนี้มันยี่สิบโล
แต่ต้นเหรอแต่อัน เขาพอแล้วปลูกมะเขือเทศพูน
โอ้
แต่ทางหกสิบโลนั่นนั่น คน
เดี๋ยว ผมยกอ้อยขึ้นก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ นี่ครับ ความลำบากของอาชีพ อ้อย การทำอ้อยนะครับ ไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดนะถ้ามันมีอุปสรรคก็ แต่ลูกค้าต้องการยังไงต้องทำให้ได้ครับ ลูกค้าคันทุกวันเราจะอ้างว่า เราไม่มีอ้อยไม่ได้นะครับ